หลังจากที่แข่งรถเสร็จปายก็มาเจอกับพี่ๆนะทุกคนเย็นนี้ คือก็จะมีช่วงที่ส่งพี่ๆกลับแล้วก็ส่งน้องกลับด้วยอะเนาะก็พบปะกัน เอ็นดู พี่ๆไปให้กำลังใจน้องเยอะมากทุกคน น่ารักมากอะมีทั้งรถทัวร์มีทั้งขึ้นเครื่องแบบ เอ็นดูต้องบอกว่าทับหน้าสุดยอดสุดยอดจริงๆนะ ต้องนับถือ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 ใจเขาอะ ต้องรักขนาดไหนอะเยอะมากแล้วมีแต่ผู้หญิงแหละแล้วส่วนมากจะมีแต่ผู้หญิงที่แบบ <laughs> ไม่ว่ามีอายุสิเนาะมีแต่ผู้หญิงอะ น่ารักอะแต่ละคนแบบว่าไปให้กำลังใจน้อง แล้วน้องก็น่ารักด้วยมาเจอกับพี่ๆมาคุยมาอะไรแบบเนี้ยมาขอบคุณพี่ๆที่ ไปหาน้องเนาะ น่ารักจริงๆไกลแค่ไหนก็ไปอ่ะ สุดยอดดูสิทุกคนคนเยอะมาก เยอะจริงๆดีใจแทนน้อง
ครับสวัสดีครับ ครับ อะไร อะไรนะ
ใครมากับเครื่องบิน
ใครมากับเครื่องบินครับ
เอ๊
อะไร แบบไหนครับ ใครมากับรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้เหรอ
เอ๊
ใครมาเป็นผู้ประสบภัยตั้งแต่วันแรก ถ้าไม่เปียกฝนแสดงว่ามาไม่ถึงภูเก็ตครับ
อ่า
ฝนตามเรามาทุกที่แน่นอนเพราะว่าฝนคิดถึงเราครับ
เอ๊
คนที่ฝน แต่ยังดีที่แบบว่าเขาบอกว่า 95% ตอนไปลงแข่งอ่ะฝนจะตก แต่ยังดีที่แบบว่าเรามากับดวงเยอะมากไง
เยอะมากดวงเยอะมาก
ใช่ บางเขนบางเขนอยู่ไหนอะแม่ แม่อันนั้นเป็นท่านลาดพร้าวอันนี้ภูเก็ต อ๋อ
แม่แต่ง story
พอบอกว่าจะมาหาไฟก็เริ่มตกเลย ศรีสะเกษก็มีวันนี้อาทิตย์มาด้วยแหม ใช่ ใกล้ๆไม่ไปมาชอบมาไกลๆ บุรีรัมย์มีใครจะตามไปหรือเปล่าจ๊ะ
ไป
บุรีรัมย์แท็กกว้างกว่านี้ ไปไหมจ๊ะ ไปสิ
แซงเลยนะ
อย่าลืมแซงด้วยนะพยายามแซงแล้วนะมันจะมีจังหวะหนึ่งที่แบบจี้ก้น แต่
อัครเดชไม่โอเค อัครเดชไม่โอเค
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่จะบอกภาวนาให้เขารถเสียอีก3 คัน
แค่บางลายดีเฉย
<laughs>
พี่อัครเดชเขาอยากเข้าไงเขาก็บังไปหมดที่เลย
เขาไม่มีอะไร
อะไรนะครับ เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเราไม่แซงเหมือนกันนะมันแซงไม่ได้ แต่ก็ จี้ มีรอบนึงที่ไปจี้
ทุกคนได้ยินเสียงน้องไหมคะ
แล้วก็เบรกซ้ายเบรกขวาไม่เป็นหรือไงพี่เขาอยู่ด้านหน้า
จังหวะตอนนั้นเราต้องเบรก เพราะว่ามันต้องเป็นน้ำใจในสนาม
อ๋อเหรอ
ไม่ได้เราไปสอยตูดเขาก็ไม่ได้นะถ้าวันนึงเขามาสอยตูดเราปุ๊บเราจะจัดการเขาทันที
อ๋อเหรอ
วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอบคุณทุกคนที่มาเป็นกำลังใจให้คิดว่าวันนี้อ่ะ บนสแตนทุกคนจะมีการโชว์อะไรแบบเขาโชว์ไม่มีโชว์
ไม่นานนะไม่งั้นไม่ใช่แล้วค่ะ
ไม่มีหรอก โชว์มา เป็นไงการดริฟของเราเป็นไง
ต้องขอโทษด้วยนะคะ วันนี้ไมค์แอดเสียค่ะ รอบหน้าแอดจะซื้อไมค์ใหม่นะคะ
หาที่เลี้ยวไม่เจอ
เกียร์หายเหรอ
คุณต้องครับเดี๋ยวเรามาเป่ายิงฉุบกันเล่นดีกว่า เป่ายิงฉุบกัน
เกียร์หายเหรอ
ฮะ
เกียร์หายเหรอ
เกียร์ไม่หายแต่แบบ เหยียบคลัตช์ไม่พอ เป็นการ drift ครั้งแรกที่แบบมัน drift ลงไป มันก็เลยแบบ
เก่งแล้วเก่งแล้ว
ใจเย็นๆเดี๋ยวรอบหน้าจะแบบ drift อย่างนี้ได้แล้วค่อยๆเริ่ม
เก็บกล้วยหมดเลยอ่ะ
ฮะ
เก็บกล้วย
เก็บกล้วยไง
วันเก็บไปสี่
ไม่เก็บ
วันนี้ไม่เก็บ
ไม่พ่อพีบอกพี่พีบอกว่า กินซีโป้จะอิ่มเลยนะ
เร่งเสียงฟังเอาหน่อยนะคะ
เก็บกล้วย
ขออภัยสำหรับเสียงรอบนี้ค่ะ รอบหน้าจะติดไมค์ให้นะคะ
รอบแรกไง แต่รอบที่สองไม่มีแล้วเก็บกล้วย
จอดเลยจอดเลย
จอดรถ
จอดนับกล้วยก่อน
ยังไงเนี่ยสตาร์ทรถก่อนเลยเนี่ย ตื่นเต้นตื่นเต้นคนนี้เหรอ
วลินวลิน
ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณที่ทุกคนที่มาหากันดีใจมากที่ วันนี้อ่ะเต็มที่ เพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนผิดหวังว่า
โอ้ยไม่ผิดหวัง
ก็เลยเหยียบทุกครั้งที่มีโอกาสเหยียบก็เหยียบจนสุดเหยียบไปแบบเพิ่งรู้ว่า ในรถตัวเองมีกล้องอยู่ข้างหลัง มันจะมีจังหวะปุ๊บมันจะมีจังหวะหนึ่งขับรถชิวมากปุ๊บเจ้าขับรถแค่ใช้มือข้างเดียว
คนภาคเธอยับเลยอ่ะ